ห้า อันดับเกมที่น่าสนใจในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ แค่ไม่นานก็ล่วงเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับผม ซึ่งเชื่อว่าทำให้ใครหลายๆ คนเครียดกันไปตามๆกัน ว่าแล้วเรามาหาเกม Steam น่าเล่นคลายเครียดกันดีกว่า ส่วนในเดือนนี้จะมีเกมอะไรน่าเล่นน่าสนใจบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ห้า อันดับเกมที่น่าสนใจในเดือนสิงหาคมปีนี้ เริ่มที่เกมแรกนะครับ Naraka Blade Point ถือเป็นเกม Battle Royale แปลกแนวที่ไม่ซ้ำใคร ขณะที่เกมอื่นผู้เล่นต้องจับปืนและเอาชีวิตรอดจนเป็น Survival คนสุดท้าย แต่เกมนี้เกมเมอร์ต้องจับดาบนะ ใช้เทคนิคการต่อสู้กับวิทยายุทธเพื่อเอาตัวรอดเพื่อเป็นที่หนึ่งในเกมนี้นะ Naraka Blade Point เป็นเกม Battle Royale Graphic Next Generation เน้นระบบการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก โดยการออกแบบแผนที่และการนำเสนอทุกองค์ประกอบ จะทำให้เหล่าแฟนๆซีรีส์จอมยุทธต้องชื่นชอบได้ไม่ยาก นอกจากนี้ตัวเกมยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกใช้มากมาย รวมถึงแต่ละอาวุธ ระบบการต่อสู้กับท่าเทคนิคต่างๆ ที่แตกต่างกันไป ฉะนั้น Naraka Blade Point จะเป็นเกม Battle Royale ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นลุ้นระทึกแน่นอน Naraka Blade Point มีกำหนดการเปิดให้เล่นวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ในระบบ พี ซี และเกมคอนโซลอื่นๆ ในอนาคตครับ เกมที่ สอง ครับ Aliens Fireteam Elite Aliens Fireteam Elite เป็นเกมแนว Action Multiplayer Co-op สี่ คนนะครับผม ที่เนื้อหาเกมได้อ้างอิงจากจักรวาลภาพยนตร์ตระกูลเอเลี่ยน ที่ได้รับความนิยมตลอดกาล ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ทหารคนหนึ่งต้องเอาตัวรอดและกำจัดเหล่าเซโนมอร์ฟ โดยเกมนี้มีคลาสให้เลือกเล่นหลากหลาย ตั้งแต่ Gunner Demolisher หรือ Technician นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากเกมเมอร์ต้องการเอาชนะ Xenomorph ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อกำจัดมันให้ได้นะ Aliens Fireteam Elite มีกำหนดเปิดให้เล่นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมในระบบ พี ซี PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox One และ Xbox Series เอ็กซ์ เอส ครับ ต่อกันที่เกมที่ สาม นะครับผม Psychonauts สอง นะ สุดยอดเกมผจญภัย แพลตฟอร์เมอร์มาพร้อมกับเนื้อหา comedy และการนำเสนอแปลกประหลาด ได้กลับมาอีกครั้งในเกมภาค สอง เนื้อหาเป็นการเชื่อมต่อจากเกมภาคแรกโดย Raz ตัวละครเอกประจำเกม Psychonauts ได้กลับมาอีกครั้งโดยเนื้อเรื่องเริ่มจากตัวเขาได้เริ่มทำอาชีพเป็น Psychonaut อย่างเป็นทางการ แต่เริ่มทำงานได้เพียงวันเดียว Raz ก็งานเข้าทันทีหลังภัยอันตรายจากเกมเก่าภาคแรกได้ออกมาคุกคามอีก เขาก็ต้องออกผจญภัยใหม่อีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาเรื่องราวครั้งนี้ให้ได้ ใน Psychonauts สอง เกมเมอร์ต้องผจญภัยในโลกอันแสนบิดเบี้ยว และพบกับตัวละครต่างๆ ที่มีนิสัยเอกลักษณ์น่าจดจำ พร้อมปามุกตลกที่เกมเมอร์ต้องอดกลั้นขำไม่ไหว ถ้าหากคุณชื่นชอบเกมผจญภัยที่มีมุกตลกขำขันสอดแทรกเกือบตลอดทั้งเกม นับว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ แล้วตัวเกมยังมีให้เลือกปรับแต่งความยากมากมายเพื่อให้เข้าถึงเกมเมอร์ทุกกลุ่ม Psychonauts สอง มีกำหนดการเปิดให้เล่นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีนี้ในระบบ พี ซี PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox Xbox One Xbox Series เอ็กซ์ เอส ต่อกันที่เกมที่ สี่ นะครับผมเปิดตัวช่วง Closed Beta อย่างร้อนแรงไปแล้วนะครับผมกับเกม New World เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ของค่าย Amazon ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก จนในที่สุดเกมดังกล่าวก็มาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการสักที New World คือเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี น้องใหม่จากค่าย Amazon ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบหก จนพัฒนาต่อเนื่องยาวมาถึงปัจจุบันโดยเกมดังกล่าวขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่หลายๆคนจับตามองมากที่สุด มีคอนเทนต์จัดเต็มกันให้เล่นจุใจ และระบบ พี วี พี ที่ทำให้ผู้เล่นต่อสู้ปะทะกับคนอื่นได้ New World มีกำหนดการเปิดให้เล่นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในระบบ พี ซี นะครับ และเกมที่ ห้า นะครับผมเกม Humankind ใครเป็นคอเกมแนววางแผนไม่ควรพลาดเกม Humankind เป็นอย่างยิ่ง เพราะเกมดังกล่าวเป็นเกมแนววางแผนที่ gameplay มีลักษณะคล้ายเกมตระกูล Civilization โดย Sid Meier ตัวเกมจะเริ่มต้นในยุคหินใหม่หรือช่วง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ซึ่งผู้เล่นต้องสร้างประวัติด้วยน้ำมือของตัวเอง ด้วยการสร้างเมืองนวัตกรรมต่างๆ รวมถึงสร้างมิตรแท้ต่อประเทศเพื่อนบ้าน หรือก่อสงครามกับประเทศที่เป็นศัตรูมานาน และดำเนินไทม์ไลน์มาสู่ยุคที่เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองกับอารยธรรม เนื่องจากเกมดังกล่าวเป็นแนวผลัด turn เพราะฉะนั้นหากกำลังมองหาเกมวางแผนที่ทำให้คุณเล่นจนเพลินข้ามเวลาจากเวลาเที่ยงวันสู่เที่ยงคืนได้อย่างไม่รู้ตัวนะครับผม Humankind ถือเป็นเกมที่ตอบโจทย์สำหรับพวกคุณเลยนะครับผมเกมเมอร์ทั้งหลาย Humankind มีกำหนดเปิดให้เล่นวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมในระบบ พี ซี และนี่คือเกมที่น่าสนใจภายในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับผม
Fight.